จริงๆนะ
คนเริ่มลงมาวัน
โอเค ยืม แอล สี่วันหนึ่งดิ ไม่ได้ไม่ได้พาแฟนไปค่ะ
ไปไหน
กินกุ้งอ่ะ
วันทีเนี้ย
เออ ไม่เป็นไร
ไม่
จัดการ
เอาไปเลยค่ะ
อะไรอะ
รถที่ร้านไม่เหลือ คิดว่าพี่ต้อง
<laughs> ที่บ้านที่บ้านรถเหลือ
รถที่บ้านไม่เหลือ
พี ซี เอ็กซ์ เหลือ
เออให้
พี่เก่งเข้ามาดู
ที่บ้านเหลืออยู่คันหนึ่ง พี ซี เอ็กซ์
วันนี้พี่เก่งโบกหน้าให้สวยๆเลย
พี ซี เอ็กซ์ เรียงเรียงข้างใหม่ละยังไงก็น่าจะได้
ยังไงก็แรง ทำลูกมาใช่ไหม พี ซี เอ็กซ์ อะ
ทำลูกมาแล้ว
ยังไม่รู้
สี่เดือน
สี่เดือนด้วย
เจน
พี่เก่งส่งรูปให้หนูด้วย
คือจะบอกว่าซีบีอ่ะไอตัวไอตัวถูก
อยู่กับใครบ้าง
แล้วกูอ่ะ มึงก็รู้ว่ามันช่วงนี้ไม่
ยังไม่เห็นเลยส่งให้ดูหน่อย
มึงก็รู้ว่าว่าอาวันมันแข็งมันกลัวลูกกระเทือน
เปียพี่เทนทำให้ค่ะ
ไม่จอด
นี่
เอฟ ทูมันไม่ขี่อยู่แล้ว อาวันมันก็กลัวปีนั่งไม่ได้มันก็กลัว ซีบีก็ต้องให้ตัว ทีนี้ที่ร้านก็จะเหลือ เค ที เอ็ม
สวัสดีค่ะ
แต่ เคที เอ็ม อ่ะ
บุญพาอะไรเนี่ย
มันเป็นของไอ้ซาตานค่ะ มึงก็ต้องมันแข่งพักเท้าได้แต่คือมึงก็ต้องคุยกับซาตานซึ่งมึงเข้าใจคำว่าซาตานก็กูก็ไม่รู้มันจะไปหรือเปล่าเข้าใจปะ ทีเนี้ย สามร้อยอ่ะนินจาสามร้อยอ่ะจากบางนาใกล้มากนะเว้ยวันอาทิตย์อ่ะ มึงบอก
อุ้ย
คุยกับไอ้เบนซ์นะเว้ย
จะเปิด
มึงบิวดี้เออ
ตัวเหี้ย
กูก็รู้ ทุกอย่างมึงก็ลองบอก เออ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเจ็ดเค
แล้วพี่เบนก็อยากให้เอาลูกไว้มาจอย
เปิดตัวไง เปิดตัว เมน <laughs> อันนี้เมียหลวงนะคะ อันนี้อันนี้
ขับรถ
เมียคนที่สอง
เกิดนั่งไม่ไหว
อีปันมาก่อนค่ะ
แต่ถ้าเป็นไปได้คนชอบขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่เกี่ยงกันหรอกนะเว้ยห่า
นี่ค่ะ คนชอบขี่มอไซค์ไม่เกี่ยงกันนะคะ วันไหนเนี่ยพี่แพทวันอาทิตย์เหรอ
เออ
อ๋อ
เอาสรุปจริงไหมเนี่ยเรื่องจริงไหมเนี่ย เอาไม่ใช่เรื่องนั้น
เรื่องอะไร
แบบไหน
ใช่
จริงเหรอ
จริงไม่งั้นกูไม่แต่งหรอก
จริงเหรอเนี่ย โกหกอีกแล้ว
มึงแม่ง
ไม่รู้
นี่มึง
ไม่รู้ว่าข่าวหรือเปล่าเนี่ย
คิดถึงเหมือนกันจ้า
เออใช่
เห็นข่าวใต้เตียงดารายัง
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ใครอ่ะ
นำชัยจ้องสืบพันธุ์
วาย
นี่
โอ้ยมันเลอะไอ้เปรมมาก
ไม่เลือก
โอ้ยโอ้โหฟิล์มโอ้โหโอ้โหไปเล่นที่อื่นเลย
ก็อยากให้มีดอกไม้ไง
อืม
Love you my น้ำลายจะไหลวะพี่แพท ข่าวสอพี เขาบอก
โอ้ย
คิมีท้อง
นะใช่ไงทำไมอ่ะ
ไม่เห็นแปลกเลย
เออ อยากรู้ก็รอแถลงข่าวเดียวๆไม่เห็นอะไรแปลกตรงไหนใครอยากเขียนอะไรก็เขียน
นับก็ท้องไม่เห็นมีใครเอาไปลงข่าวเลย
กำไร
ไม่ขี้
ไม่เห็นมีใครพูดเลย
ไม่ขี้หลายวันแล้วเนี่ย
ท้องอืด
ดูดิ ท้องหลายเดือนแล้วเนี่ย เป็นปีแล้วเนี่ย ไม่คลอดสักที
คิมิมาซื้อ
คิมิ เออ แต่ก่อนพี่โบเรียกพี่แพทว่าคิมินี่หว่า ลืมไป
ชื่ออะไรอ่ะสรุป ชื่ออะไรอ่ะ ตั้งให้
ไม่ต้องหายแน่
นี่เลย ไม่อะไรนะ วันนั้นวันนั้นชื่อยูเทิร์น ยูเทิร์นยูเทิร์น
มีคนบอกว่าเนิร์ไม่แต่ง เมื่อไหร่แต่ง
เออไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ว่างเมื่อไหร่แต่งเมื่อนั้น เอาเลิกสะดวก
ใต้เตียงนะ
เดินไปทำอะไรมา
เล่นโกคาร์ท
ตัวจริงน่ารักอย่างตุ๊กตาตุ๊กตา
โดนท่อ
พี่แพทชอบพี่แพทสุด
จะบอกต้องบอกว่าอะไร งงจริง
ๆ คีมิมาคาอูส
คือนี่คือมีมาส่ง
กูนึกหน้าพี่โบต่อออกเลยอะ รักพี่แพท
รักทุกคน
พี่แพทรักทุกคน
ใครอ่ะ
นี่ของอีอ้วนมันสั่งอันใหญ่มากพี่แพท
เร็วให้เขาดูเร็ว
นี่ค่ะเน้นนม
ของดีประจำนครปฐม
ขอบคุณนะคะ ค่ารีวิวด้วยค่ะ
นี่นี่ ค่ารีวิวค่ารีวิวแปดหมื่น
ขอกินด้วยฟรีแล้วค่ะ
นี่นี่นี่
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ไอทีกินควันให้ดูนะคะ
ไอ้
<laughs> พิสูจน์ค่ะ
ถ้า
เพื่อในการอยู่แก๊งชิมาสื่อนะคะ
ไหนลองพูดดิไอ้ร้านร้านเน้นนมอยู่ตรงไหนเผื่อใครมานครปฐม
พูดดิกูไม่รู้
เอาเอาหูเอาเอาไว้ตรงหูมึงด้วยเร็วๆ
ทัดทัดหูทัดหู
ทัดหูทัดหู
เดี๋ยวมา
พี่แพทขอถ่าย นี่ของพี่แพชกับของนาฟ
เออ
นี่ค่ะ
อืม มึงเล่นกูจังเลย
นี่ค่ะ
อ่ะ อ่ะ
อีทีทำดีๆ
ไอ้เชี่ยมันร้อน
แล้วเอาไลท์ๆไปตรงผมมันดีปัน
นี่โกโก้ร้อนดูแก้วเขาดิ อู
อืม้
ไลท์ไปตรงไหนคะ
น่ารักน่ารัก
ร้านอยู่
ร้านอยู่ตรงไหน
นาเวลนาเวล
หน้าเวลครับ
นาเวลอยู่ตรงไฟแดงแยกเวลไฟแดงแยกเวล
หน้าโรงแรมเวล หน้าโรงแรมเวลจ้ะ
กูไม่รู้กูไม่ใช่คนนครปฐม
ตรงข้าม
ร้านอยู่ไฟแดงแยกเวลครับ
มึงคนนครปฐมเหรอวะ
ใช่ครับ ร้านเน้นนมครับ
ดีกินเด็กเขาดี
อ้าวกล้องชิมาสื่อมาดูพอดีเลยพี่ก้อง รู้จักไอ้เฮียนี่ปะคะพี่ก้อง
พี่ก้องพี่ก้องสวัสดี
เอฟ ซี พี่ก้อง มีข่าวสยามดารา สยามดาราก็เอาไปลงไม่เห็นจะแปลกเลยแปลกตรงไหนวะงง
ไม่แปลกหรอกค่ะให้เขาลงเหอะเพราะเขาไม่ได้สัมภาษณ์ไง
อ่า ฮะก็รอรอแถลงข่าวทีเดียว
ก็รอแถลงข่าวทีเดียวรอเฮีย
เดี๋ยวนับจะเปิดโต๊ะแถลงข่าวค่ะ คิดคนละห้าร้อยเข้างานนะคะ <laughs> เข้าไปข้างในจะมีค่าตั้งกล้องอีก
ไม่ต้องตื่นเต้นมันไม่
ไอเฮียทีพี่ก้องบอกใช่ค่ะไอเฮียทีมันเฮียมากเลยค่ะพี่ก้อง
สวัสดีสวัสดีพี่ก้อง
มึงพูดกับพี่ก้องดีๆได้ไหม
กล้องชี้กล้องชี้
อ่ะมึงพูดดีๆนะมึงพูดดีๆ
พี่ก้องสวัสดีพี่
เออมึงพูดกับพี่ก้องดีๆนะ
แหมที่เมื่อกี้เรียกเขาโหไอ้กล้องอย่างงู้นไอ้กล้องอย่างนี้
ก้องชีเอิม
ไม่มีอะ
พอเขาเข้ามาดูหน่อยโธ
ไอค่วายพี่กงพี่ก้องมาเลยนะมึง
นี่ไม่ได้ปัดนะนี่ไม่ได้ปัดนะจริง
พี่ตัวบอกพี่แพทนิสัยดี อ๋อพี่ตัว นี่มันชิมาสึนี่หว่า
แน่นอนครับ
เออ ไม่รู้มันไปอยู่ได้ไงเนี่ย อีทีเอามันไปอยู่ได้ไงคะ <laughs> อีเหี้ยนี่ผีผีแมนจูเข้าสิงค่ะอีดอกมัดจุกเดินมางงเลย ดีใจด้วยนะคะ
มันเป็นเรื่องน่ายินดีทุกคน
แบบแบบ
ส่วนใครจะเขียนอะไรก็ทุกคนอย่าไปใส่ใจ เดี๋ยวรอแถลงทีเดียวเฮียก็ดีใจทุกคนดีใจที่บ้าน
เจ๊เจ๊
หนูก็ดีใจ
ดีใจ ไม่มีใครไม่ดีใจเลย
ผมเสียใจ
ป๋าก็ดีใจ
ใช่ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งหนูป๋าเป๋อดีใจ
มึงไม่เอาตอนเหวอเหวอวะ
เวอร์แล้วเวอร์แล้วเมื่อกี้เวอร์
มึงแกล้งกู
ทำไหนไม่ทำเลยเลย
พี่แพทมันแกล้งหนู เนี่ย ได้อย่าพลาดบ้างนะ อย่าพลาดบ้าง หน้าใสใช้ด็อกเตอร์จิวค่ะ
ใช้อะไรครับ
ชอบพี่แพทฮาดี
ใช้อะไรนะ
ใช้ด็อกเตอร์จิวค่ะ
ด็อกเตอร์ชิล
ด็ อกเตอร์จิว
you know
ถ้ามึงไม่วางกล้องโดนแน่
Yeah.
เราก็ดีใจมากๆ อยากเห็นชุดเจ้าสาว ชุดเจ้าสาวเรา
น้อง
เรารอ
<laughs> ชุดเจ้าสาวเราไม่เหมือนใครค่ะ พี่แพทเจ้าสลงคุณแม่มาใส่
พี่เบนบอกให้ใส่สองสองชิ้นเลย
กินเป็นตาแซบแพ้จ้า
ใส่หมวกกันน็อก กับรองเท้าไดเนส
นี่อย่างเท่ บ้านระยองอยู่คืออะไรอ๋อ อ๋อ อันนี้อยู่เน้นนมไม่ใช่บ้านระยองค่ะ มันแข็งแข็งบอกว่า
น้ำหั่น
ปันหั่นดีมันแข็ง แย่แย่ของอีทีกิน
ปันหั่นปันปัน
พี่แพทของไอทีถ้าจะอร่อย พี่แพทเป็นเจ้าของแบรนด์ด็อกเตอร์ติวเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์
ถ้าจะยกทั้งกระทะ <laughs> เหมือนกระทะที่กินไข่เลยอะ
เหมือนเลยอะจริงๆ แต่มันเป็นกระทะใส่ไอติมอะ
แค่สองชิ้นหมวกกับรองเท้า รอข่าวดี ชุดชุดเจ้าสาวต้องออกเป็นสกอยสกอยนะคะ ใช่ริบรสมาก ไม่ใส่ใจเลยอยากเห็นชุดซอแต่งงาน พี่แพทได้ลงจากคานแล้วค่ะ เพราะตอนแรก
โอ้ย
แม่นับได้ทำนายว่าพี่แพทจะต้องขึ้นคานค่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้พี่แพทลงจากคานแล้วก็เหลือนับที่ต้องขึ้นคาน เศร้าใจจังเลย
เฮ้ย บอกบอก บอกใครพิเศษดิ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไปเลยไปเลย
เอาแล้วพี่ไอซ์ไปไหนอะครับ
สัตว์
โอ้ยอีแล้ว
มึงเลวอ่ะ มึงเล่นกูอ่ะอีปอน
อันนี้เขากินกันยังไงอะ
หนูว่าเขาเปิดอ่ะพี่แพทอย่างเงี้ย จ้า แล้วพี่ไหนไปไหน <laughs> พี่ไอซ์ไปไหนอะครับ ทีมงานแต่งเป็นแบบไหนอยากรู้แล้ว เป็นเป็นแบบบ้านๆค่ะ
ณตอนนี้นะคะ รอทุกอย่างทุกอย่างรอหมดเลยคำถามทุกอย่างขอไม่ตอบนะคะ รอเฮียก่อน
แต่ถ้ามาถามหนูหลังไมค์ให้หนูห้าพันหนูตอบค่ะ
ไอเด็กเวร
ให้ผมมาร้อยผมตอบหมด
แฟนน้องนับล่ะคะ
คนไหน
หนูไม่อยู่คนเดียว
ไอ้ปันน่ะเหรอ
เฟซที่ชื่อว่าจาทุลาพุน
จะตัวพุทธหรือเปล่า
<laughs> ปัน น้ำนาเนี่ย <laughs> ปันน้ำมา
ตามมา
เมื่อวาน เมื่อวานพี่เจนไลฟ์ใช่ไหม
พี่เจลบคลิปทำไมวะหนูงง
เมื่อวานพี่เจน มันอาย เมื่อวานพี่เจนไลฟ์แล้วมีน้องคนหนึ่ง ไม่เป็นคนที่ชื่อเฟซยาวที่สุดเท่าที่เคยเจอมาในชีวิต
คืออะไรครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจัง
ชื่อยาวมาก
ดาวอังคารมีดาวอังคาร
ยาวมากชื่อยาวมากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนึกชื่อก่อน น้องอะไรนะน้องอะไรสักอย่าง น้องอะไรอยากไปดาวเนปจูนไปดูฮิปโปที่ดาวพลูโต
เออเออเออ
ชื่อยาวชื่อยาวมาก นัชดา
เรา พี่แนนพี่แนนพี่
แม่กินข้าวยังนี่เขาอยู่นครปฐม
พี่แพทตะโกนซับพี่แนนกับตัวเอง
แม่แม่แม่กินข้าวแล้วนะ นี่เขาอยู่นครปฐมไม่ได้มาเที่ยวนะมาทำงานนี่หิวก็เลยมากินแล้วก็รอเวลาทำงานบอกแม่ว่าคิดถึงด้วย หอมหอมตูดแม่ให้สองที
เราคุณปริง พลูโตพลูโตเห็นป้ามีแต่คนเห็นทันหนูก็เห็นทันพี่แพทพี่เจนลบคลิปตอนเช้ามันไม่ทันไง
บอกหอมตูดแม่ให้ด้วยนะตอนตอนเปลี่ยนแพมเพิร์ส
กินแล้วค่ะ
แม่พี่แพทสบายดีค่ะ ยิ้มทั้งวันเลย
นัชดาอยู่ไหนเนี่ยคุยด้วยเราไม่คุยด้วยนะเดี๋ยวก่อน
กินแล้วค่ะ
แล้วแม่ร้อนย่างเปลี่ยนแพมเพิร์สย่างแนน
มุดมุดกี้ชอบพี่แพะ เจ๊แพทบุรีรัมย์สวยไหมเปลี่ยนแพมเพิร์สเรียบร้อย
ดีมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกงานเร็วนะจะรีบเข้าบ้าน
เดี๋ยวคืนนี้เจอกันพี่แนน
เดี๋ยวรีบกลับจากนครปฐม เสร็จงานประมาณสี่ทุ่มเลยอ่ะแนน
น้ำวะ มันรวม
เขามีข่าวเมาส์ดาราท้องส่วนใหญ่คิดว่าแพท
บัง
น้ำตาสวยจัง
อย่าไปคุยกับอีนี่นะคะมันหื่นมากเลย มันเป็นคนที่ทะลึ่งมากเลยใครอยู่ใกล้ๆระวังตัวนะคะตัวอันตรายตัวอันตราย
ไปแล้วนะได้เวลาแล้ว
เรามาได้ทันเวน
เอาไม่รอเลย
ก็นั่งกินมันไปเป็นไรอ่ะ
รีบ ต้องรอผมก่อนนี่ มาด้วยกัน
นครปฐมแถวไหนคะ
เออคุณครูทำงานไหม
เออนี่มากี่โมงแล้ว
เดี๋ยวโทรเลื่อนให้
สองทุ่มสิบห้าเอง
นะ
ทำตั้งสามทุ่ม
ก็เข้ามากูเป็นสแตน
เลื่อนมาเลย อืมอืม
ขามันใหญ่แล้วอย่างเงี้ย
อีทีพูดสิโอ๊ย
อิ่มแล้วเนี่ย
ไอ้น้ำราดอันนี้มันไม่หรือกูไม่ชินวะ
มันไม่อร่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยท
ไม่ใช่มันไม่หวานมันไม่อร่อยนมอ่ะ
ี น่าจะออกแล้วเลยนะ
ปอไม่ใส่น้ำตาลอ่ะ
เออ
ใส่น้ำตาลลงไปที่นมอ่ะ
ซอสเพิ่มเติม
อืมขอบคุณครับซอสเออเห็นปะเขามีซอส
เดี๋ยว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 
ใส่ก็ไม่ เอาใส่ เนี่ยเออมันต้องมีอย่างนี้พอ
นี่นี่นี่
เนี่ยมันจะไม่เจ้มข้น
เออโหไม่เป็นงานเลย
เออ
สวัสดีค่ะ พี่บุตรนาโอโตะ
เองมา
นี่ทรงผมพี่เทนทำให้
อืมมันต้องอย่างนี้สองมันถึงแบบกลมกล่อม
เฮ้ย พี่คะ เก็บตังค์ด้วยค่ะ ฝนตกหยุดไปแล้วค่ะ
อ้าว
ได้ค่ะเดี๋ยวตอบกลับนะคะ
คือจะ เนี่ย
วอนช์คาย พี่เขาน่าเสียเลยพี่แพ้ได้ที่ทีแม่งห่วง
พอดีเป๊ะ ขาดอีกสามบาทพี่เขาจะคิดปะ
สามแล้วพี่สามบาทไม่มีหรอ
โอ้โห
ทำไมไม่ให้เขาสามบาท
แพงก็ออกดิ
ถ้ากูมีกูให้แล้วอ่ะ จริงณเวลานี้กูเหลือเงินแค่เนี้ยจริงๆติดตัว
เอ้ยหนูมีพันหนึ่งอ่ะ
เนี่ยกูรอกูรอไปทำงานเนี่ยกูก็จะมีเงินกลับบ้านไปฝาก
เดี๋ยวโทรหาพี่ให้เมียมาให้ตังค์ฟอน้อย
ให้น้อยไม่เท่าไหร่ให้
ด็อกเตอร์จิว
โอ้
ขับรถอยู่มั้ง
ไม่หมาความผมเลยแล้วเราอะ
มันฝนตก
พรุ่งนี้พี่แพทมีอีเวนต์ไหมคะ
พรุ่งนี้ถ่ายละครทั้งวันครับ
อีเวนต์
เอาล่ะ
ไม่มี
น้ำมาใกล้ๆดิ
เราอะเหยียบออกเรา
นั่งดีๆโธ่
อย่าทำตัวไม่กลมกลืนน้องแผน
ไปเร็วนะได้เวลาแล้ว
มึงลองเห็นไหม
ได้เวลาแล้วค่ะ เอาดอกไม้ไปติดไหมพี่แพท
ใช่ไหมถูกใช่ไหม
อืม โหแล้วไม่คนเลยเห็นปะหลอม
โทษนะโทษนะเลื่อนหน่อยนะ
ว้าง
อ๋อ
เนี่ย
มันเป็นอย่างเงี้ย
ถ้ามึงแกล้งเอารูปไปลง จ้ากลับไปดี โอ้ย พี่แพทสงสารเขาอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่ร้านเขาน่ะ ไปแล้วไปทำงานก่อนบุยบุย